เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านเดี่ยว ชั้นเดียวพื้นที่เยอะๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบข้างครับเป็นธรรมชาติต้นไม้เยอะเลยนะครับ ขนาดเนื้อที่ 183 ตารางวาครับ ตัวบ้านมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงครับ มีโรงจอดรถ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน 112 ตารางเมตรนะครับ บรรยากาศรอบๆครับตัวบ้านถมสูง นะครับถมสูงกว่าถนนนะครับ ภายในตัวบ้านยังใหม่ครับสภาพดี เจ้าของเปิดขายที่ 2,490,000 บาทนะครับ หลังนี้ครับ ก็ดูกันรอบๆก่อนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้นะครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย มีคลิปมาให้ดูกันใหม่ๆ มีบ้านมาให้เลือกกันใหม่ๆทุกวันนะครับ หลังนี้ก็สวยงามครับ อยู่ตำบลทรายมูล อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร 2,490,000 บาทครับ เนื้อที่ถึง 183 ตารางวาเลยทีเดียว บรรยากาศดีนะครับ อยู่ในหมู่บ้านในชุมชนครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปี่ยวไม่ร้าง มีรั้วรอบขอบชิด มีสนามหญ้าไว้วิ่งเล่น จัดสวนปลูกต้นไม้ได้เยอะเลยนะครับ ติดหน้าต่างเหล็กดัดเรียบร้อยครับ พร้อมอยู่เลยนะครับ หลังนี้ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ